สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องดารินค่ะ
วันนี้น้องดารินจะมาร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงข้าวในจาน
อ่ะข้าวในจาน
ข้าวใน
หนึ่งสองสาม
จาน อาหารทุก อย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากที่น่า สงสารเขาเกิดมาเด็กตาดำดำ วันนี้หนูรับประทาน ข้าวสวย ไข่เจียว แกงจืด
อะไรต่อคะ
ขวดมันเทศ
อะไรอีกคะ
ของหวาน ของหวานคือ
เหรอคะ
ขวดมันเทศอีก
มีเพลงอื่นอีกไหมคะ
มี
เพลงอะไรคะลูก
เราตื่นนอนกันบ่อยๆเราตื่นนอนตอนบ่ายๆแต่
อะไรร้องให้แม่ฟังหน่อยสิ
ร่างกาย ให้เรียบร้อย เข้าแถว แล้วมาคอยขนมอร่อย ตอนเลิกเรียน ไอศกรีมผักขนมปัง ลูกชิ้นย่าง ผักหมูเคียว ของว่างจากหนู เรียน ตอนเลิกเรียน เราอิ่มเอ้ย
เย้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมอะไรดาริน อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย